ลูกชายและลูกสะใภ้แต่งงานกันมาแปดปีแล้ว ฉันในฐานะแม่สามี มาที่บ้านใหม่ของพวกเขาเป็นครั้งแรก ก็ไม่รู้ ของขวัญเหล่านี้จะพอไหม คุณคือหลินหวัน ไม่คิดเลย ภรรยาของเฉิงวี่ กลับเป็นผู้หญิงแก่ ผู้หญิงคนนี้ กลับมองว่าฉันเป็น ลูกสะใภ้ของฉัน กว้าง มองให้ชัด ที่นี่มีสามล้าน ถ้ารู้จักที่ต่ำที่สูงก็เอาเงินไปแล้วออกไป ฮั่วเฉิงวี่ นี่ไม่ใช่บัตรของฉันเหรอ ดีจริงๆฮั่วเฉิงวี่ กล้าหยิบเงินของฉันไปเลี้ยงเมียน้อย ฉันจะดูว่าเธออยากทำอะไร นี่เป็นไปไม่ได้ เฉิงวี่เขาจะไม่ทำแบบนี้ บัตรนี้ บัตรนี้จะเป็นไปได้ยังไง จำได้แล้ว บอกความจริงกับคุณนะ ไม่ใช่แค่บัตรอยู่ที่ฉัน ทุกปีในวันเกิดและวันครบรอบของคุณ เขาส่งของขวัญเหล่านั้นให้คุณ ก็เป็นสิ่งที่ฉันเลือกเหลือไว้ เฉิงวี่จะไม่ทำแบบนี้ เขามีความรู้สึกกับฉัน ความรู้สึก เรื่องตลก คนที่เขาชอบคือฉัน ถ้าไม่ใช่เพราะคุณเมื่อแปดปีก่อน อุบัติเหตุช่วยชีวิตเขา คุณคิดว่าเขาจะแต่งงานกับคุณไหม คุณนายคนใหม่ของตระกูลฮั่ว ต้องเป็นฉันเท่านั้น เฉินเว่ยเว่ยฮั่วเฉิงวี่ คำสอนของตระกูลฮั่วที่รักภรรยา ลืมไปจนหมดสิ้น คุณ คุณทำแบบนี้ คุณย่าฮั่วรู้ไหม คุณยายเธอ ปกติแล้วเธอให้ความสำคัญกับฉันมากที่สุด เธอไม่มีทางทำได้ ให้คุณที่เป็นเมียน้อยส่งไป ผู้หญิงที่เข้ามาในบ้าน หุบปาก คุณย่าฮั่วเป็นอะไร ในอนาคตตระกูลฮั่ว จะเป็นคำพูดของพี่เฉิงวี่ที่ตัดสิน คุณผู้หญิงแบบคุณมีสิทธิ์พูดถึงฉันเหรอ ดูสิว่าฉันจะไม่ฉีกปากคุณ หยุด ใครกล้าในบ้านฮั่ว หยุด ใครกล้าอาละวาดในบ้านฮั่ว คุณมีสิทธิ์ไหม ฉัน ฉันคือของฮั่วเฉิงวี่ ใครก็ได้ ไม่สามารถอาละวาดในบ้านฮั่วได้ ถูกต้อง ไม่ให้เกียรติคุณนาย นั่นคือไม่ให้เกียรติแก่ตระกูลฮั่ว ให้เวลาคุณสามวัน ย้ายออกจากตระกูลฮั่วด้วยตัวเอง มิฉะนั้น ฉันมีวิธีมากมาย ให้คุณอยู่ในตระกูลฮั่วไม่ได้ สามวัน น้ำเสียงไม่เล็กเลย พ่อบ้านตระกูลฮั่วให้เงินห้าล้านกับเสี่ยวหวาน ให้เธอออกไปพักผ่อนให้สบายใจ ไม่ต้องกลับมาในตอนนี้ ฉันจะช่วยเธอ ไปพบกับคุณเฉินเวยเวยให้ดี คุณกลับมาแล้วเหรอ เป็นยังไงบ้าง มีแก่คนนั้น ไม่ได้ทำให้คุณลำบากใช่ไหม เธอจะทำอะไรฉันได้ คุณคงไม่เห็น ฉันหยิบกาดออกมา เธอก็กลัวจนพูดไม่ออก แค่ขู่เธอเบาๆ เธอเหมือนนกกระทาเลย หดตัวอยู่ตรงนั้นสั่น จริงๆเธอกลัวขนาดนั้นเลยเหรอ แน่นอนฉันก็แค่เอากาดฟาดใส่หน้าเธอ แล้วยังบอกเธออีก ให้เธอออกจากตระกูลฮั่วภายในสามวัน ถ้าไม่อย่างนั้น ฉันมีวิธีมากมาย ให้เธออยู่ในตระกูลฮั่วไม่ได้ แล้วเธอมีปฏิกิริยาอย่างไร ตกลงไหม เธอกลัวจนหน้าซีด ยังพูดอะไรอีก พี่เฉิงวี่จะไม่ทำแบบนี้กับฉัน คุณย่าของฮั่วเฉิงวี่ให้ความสำคัญกับฉันมากที่สุด ตลกดี ดูท่าทางของเธอสิ กลับไปฉันจะบอกคุณเรื่องหย่า ดีมากเลยเว่ยเว่ยคุณนี่มีวิธีเสมอ รอให้ฉันสืบทอดฮั่วได้สำเร็จ ฉันจะให้คนทั้งเมืองเอ รู้ว่าเธอเฉินเวยเวยคือผู้หญิงที่ฉันฮั่วเฉิงวี่อยากแต่งงานด้วยเป็นเจ้าของบ้านฮั่วตัวจริง พี่เฉิงวี่ หลินหวันตัวน้อยน่ารักนี้จะต้องไปสักทีบ้านฮั่วจะเป็นของฉันในไม่ช้า ฮั่วเฉิงวี่ คุณคุกเข่าลง คุกเข่าลงแม่ท่านมาที่นี่ได้อย่างไรท่านไม่ใช่ไม่ใช่อะไรฉันไม่ควรอยู่ต่างประเทศเหรอเพื่อให้คุณได้ใช้เงินของฉันที่นี่หาอะไรที่ไม่ดียังมาข่มขู่ลูกสะใภ้ของฉันอีกฮั่วเฉิงวี่คุณกล้าจริงๆแม่ท่านเข้าใจผิดแล้วเป็นหลินหวันเธอเธอเป็นแค่ขยะที่ไม่มีประโยชน์เธอไม่คู่ควรกับฉันเลยไม่คู่ควรกับตระกูลฮั่วเฉินเวยเวยเธอสวยและอ่อนเยาว์ไม่คู่ควรคุณลองตรวจสอบจิตใจของคุณดูดีๆถ้าไม่ใช่หลินหวันในปีนั้นที่ช่วยชีวิตคุณในอุบัติเหตุรถยนต์ครั้งนั้นคุณคงได้พบกับคุณทวดของคุณไปนานแล้วคุณยังมีหน้ามาที่นี่เพื่อดูถูกเธออีกเหรอ ฟังให้ชัดนะหลินหวันเธอคือภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของตระกูลฮั่วเธอทำทุกอย่างเพื่อช่วยคุณหัวใจของเธอถึงกับมีปัญหาคุณทำกับเธอแบบนี้แม่เฉินเวยเวยดีกว่าเธอเป็นร้อยเท่าหลินหวันน่าเป็นแค่ไม้กระดานซึมเศร้าตลอดทั้งวันอยู่กับเธอฉันแทบจะอึดอัดตายอยู่แล้วเวยเวยทำให้ฉันมีความสุขเธอเข้าใจฉันคุณไม่สามารถด่าเธอแบบนี้ได้เข้าใจคุณเข้าใจว่าเงินในกระเป๋าของคุณฮั่วใหญ่ใช่ไหมข้อแรกของคำสอนตระกูลฮั่วคืออะไรรักภรรยาและปกป้องครอบครัวคุณกลับไปหลงรักเมียน้อยจนถึงเตียงเลยยังปล่อยให้เจ้าตัวน้อยนั่นเข้ามามาที่นี่เพื่อดูถูกภรรยาล่ะคุณทำให้หน้าตาของตระกูลฮั่วเสียหายหมดแล้วไอ้ยะแม่ไอ้บ้าวันนี้ฉันจะพูดให้ชัดเจนหลินหวันคือสะใภ้ที่ฉันยอมรับตระกูลฮั่วจะมีเธออยู่เสมอถ้าคุณกล้าทำอีกไปยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงพวกนั้นฉันจะให้คุณไปกับนางจิ้งจอกคนนั้นออกไปด้วยกันเข้าใจไหมเข้าใจ ฮั่วเฉิงวี่ พ่อบ้านตระกูลฮั่วช่วยล้างรถคันนั้นให้ฉันหน่อย พี่เฉิงวี่คุณช่างเลวก็เพราะคุณดึงดูดคนเกินไป เสื้อผ้าของฉันเครื่องสำอางของฉันใครที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง คุณย่าสั่งรถของคุณชายล้างให้สะอาดคุณชายเชิญ คุณคุณตั้งใจทำคุณเฉินเวยเวยในบ้านหัวห้ามทำตัวเหลวไหล ไม่ใช่อย่างที่คุณคิด ฉันแค่พูดให้เธอฟังชัดเจน หลังจากนี้จะไม่ไปหานออีก คือเฉินเวยเวยคนนั้น เธอมาหาฉัน ใจอ่อน ฉันใจอ่อนในช่วงเวลานั้น แม่ คุณจะไม่โกรธฉันใช่ไหม ฮึ บางครั้งก็ใจอ่อน คำพูดแบบนี้คุณยังเชื่ออีกเหรอ ถ้าคุณไม่อยากก็ช่างเถอะ คุณเคยคิดถึงหลินหวันไหม เธอไม่กลับมาหลายวันแล้ว คุณเคยถามเธอสักคำไหม หลินหวัน เธอไปไหน แน่นอนว่าเป็นการพาเธอออกไปพักผ่อน ไม่อย่างนั้นเธอจะต้องเผชิญกับเรื่องสกปรกของคุณ คุณคิดว่าเธอจะทนได้เหรอฮั่วเฉิงวี่ คุณอย่าลืม ปีนั้นคุณประสบอุบัติเหตุหนัก ใครคือคนที่เฝ้าคุณตลอดเจ็ดวันเจ็ดคืน แล้วใครคือคนที่ดูแลบริษัทให้คุณ รักษาความมั่นคงของตระกูลฮั่ว หลินวันอยู่เคียงข้างคุณในช่วงเวลาที่ยากลำบาก แปดปีที่ยากที่สุด จะสู้กับเมียน้อยอย่างเฉินเวยเวยได้เหรอ แม่ นั่นเป็นเรื่องในอดีตแล้ว ถ้าไม่ใช่เธอช่วยชีวิตฉันในปีนั้น ฉันคงไม่แต่งงานกับเธอเลย ฉันมีเพียงความรับผิดชอบต่อเธอ แต่เฉินเวยเวยไม่เหมือนกัน เวยเวยเธอ เธอทำให้ฉันรู้สึกมีความสุข ดีจริงๆ ความรับผิดชอบ ฉันเห็นคำสอนของตระกูลฮั่ว รักภรรยาและปกป้องครอบครัว คุณลืมมันไปหมดแล้วฮั่วเฉิงวี่ คุณบอกฉัน ในช่วงแปดปีที่ผ่านมา คุณรักภรรยาคนไหนกันแน่ คุณกำลังปกป้องบ้านไหนอยู่ คุณรับผิดชอบอะไรอยู่ เรื่องวันนี้ นี่เป็นครั้งแรก และจะเป็นครั้งสุดท้าย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ถ้าคุณให้ฉัน เห็นผู้หญิงคนนั้นอีก ฉันจะไม่ปล่อยให้คุณรอด คุณพูดเล่นอะไรอยู่ ฉันคือฮั่วเฉิงวี่ คนของฮั่วเฉิงวี่ ใครกล้าถอดฉันออก นี่คือคำสั่งของคุณย่าฮั่ว ที่ท่านออกคำสั่งด้วยตัวเอง อย่าพูดถึงคนของฮั่วเฉิงวี่ แม้แต่ฮั่วเฉิงวี่เอง ออกไปทำงานให้ดี อย่าคิดแต่จะหาทางลัดก่อผู้ชายรวย ไม่รู้จักประมาณตน คุณ คุณย่าฮั่ว คุณคนแก่ที่ไม่ตาย ยังอยู่ต่างประเทศไม่ใช่เหรอ ต้องเป็นหลินหวันแน่ คุณผู้หญิงกล้าฟ้องจริงๆ หลินหวัน คุณไปฟ้องใช่ไหม ฟ้องอะไร คุณพูดอะไรอยู่ แกล้งทำ คุณแกล้งทำอีก ถ้าไม่ใช่คุณไปบอก ฟ้องคุณย่าฮั่ว เธอจะเป็นไปได้อย่างไร ให้บริษัทไล่ฉันออก อาจจะ อาจจะเป็นคุณยาย ที่ค้นพบเอง สุดท้ายแล้ว พูดไร้สาระ คนแก่คนนั้นยังอยู่ สนุกสนานอยู่ต่างประเทศ เธอจะมองเห็นได้ยังไง นี่ อาจจะ หลินหวันฉันบอกเธอว่า ไม่ว่าเธอจะคิดวิธีไหน ตำแหน่งภรรยาน้อยของตระกูลฮั่ว เป็นของฉัน ไม่ต้องสามวันแล้ว ตอนนี้ให้เธอออกไป ไม่ ฉันไม่สามารถไปได้ นี่คือบ้านของฉันและเฉิงวี่ ฉันไม่สามารถไปได้ หลินเจเวียหลินหวัน เธอนี่มีแก่ แก่และอัปลักษณ์ ยึดครองตระกูลฮั่ว ตำแหน่งภรรยาน้อย ยังไม่รู้สึกอายอีกเหรอ ถ้าฉันเป็นเธอ คงหามือเชือกมาผูกคอตายไปแล้ว ดี ไม่อยากไป งั้นฉันจะพาเธอไปเอง ปล่อยฉัน เฉิงวี่จะไม่ให้ฉันไป หยุดพูด เธอเป็นผู้หญิงยังกล้าตอบโต้ ฉันกลับมาแล้ว มาพอดี ถ้าเธอไม่อยากออกจากตระกูลฮั่วด้วยตัวเอง งั้นฉันจะให้เธอเห็น เฉิงวี่เลือกใครกันแน่ เวยเวยเฉิงวี่พี่ชาย ฉันเจ็บมาก นี่มันเกิดอะไรขึ้นเฉิงวี่พี่ชายทั้งหมดเป็นความผิดของฉันฉันก็ไม่รู้ว่าที่ไหนทำให้คุณผู้หญิงไม่พอใจเธอเห็นฉันครั้งแรกก็มาเถอะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าคุณจะไม่ชอบเธอก็ไม่ควรทำร้ายคนอื่นนะยังไงก็ตามเวยเวยยังเป็นเลขาของฉันอยู่คุณทำแบบนี้มันเสียศักดิ์ศรีเกินไปแล้วฮั่วเฉิงวี่คุณไม่แม้แต่จะถามเลยก็แค่เชื่อคำพูดข้างเดียวของเธอถ้าให้หลินหวั่นรู้คงจะทนไม่ไหวแน่เวยเวยโดนทำร้ายจนเป็นแบบนี้แล้วคุณยังให้ฉันถามอะไรอีกถ้าเป็นแบบนี้งั้นก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเลยใครเป็นคนเริ่มก่อนใครกำลังแสดงอยู่ตรวจสอบก็รู้แล้วถือว่าฮั่วเฉิงวี่เป็นพี่ชายเป็นความผิดของฉันทั้งหมดคุณผู้หญิงฉันรู้ว่าคุณไม่ชอบฉัน ฉันก็แค่จะไปแล้วขอแค่คุณอย่ามาเหยียดหยามฉันอีกเลยเวยเวยให้เธอไปเถอะพอแล้วคุณพอหรือยังเวยเวยเธอเธอถูกทำให้รู้สึกไม่ดีพอแล้วคุณต้องกดดันแบบนี้จริงๆเหรอทำให้เธอต้องตายถึงจะมีความสุขเหรอเวยเวยเราไปกันเถอะหยุดถ้าคุณวันนี้ยืนยันที่จะปกป้องเธองั้นเธอก็ไปอยู่กับเธอออกไปจากที่นี่ ฉันเจ็บมากอย่ากลัวมีฉันอยู่ฉันเป็นลูกชายคนเดียวของแม่นี่ต้องเป็นแผนของแม่แน่ๆพวกเรารอให้ใจเย็นก่อนแล้วค่อยพูด ฮั่วเฉิงวี่นี่คือทางที่เธอเลือกเอง พ่อบ้านหลินที่คุณผู้หญิงแจ้งทนายจางฉันต้องการในเวลาที่สั้นที่สุดจะเอาฮั่วเฉิงวี่ทรัพย์สินทั้งหมดในชื่อของเขาคืนทั้งหมดส่งอีกครั้งไปรับหลินหวั่นกลับมา จะบอกคุณหลินไหมเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เป็นความผิดของตระกูลฮั่วที่ทำให้เธอเสียใจถ้าเขาฮั่วเฉิงวี่ใจมีแต่ฉันเวยเวยงั้นฉันฮั่วชิงหลานจะทำตามที่พูดไล่พวกเขาทั้งสองออกจากตระกูลฮั่ววันงานเลี้ยงที่บ้านฉันจะประกาศด้วยตัวเองหลินหวั่นคือคนที่ฉันฮั่วชิงหลานยืนยันว่าผู้สืบทอดคนเดียวของตระกูลฮั่ว ไม่เป็นไรใช่ไหมเวยเวย อย่ากลัวเลยขอแค่มีฉันอยู่ฉันจะดูว่าใครกล้าขยับนิ้วตั้งแต่วันนี้ฉันจะอยู่กับเธอตลอดยี่สิบสี่ ชั่วโมงใครกล้าพูดเรื่องไร้สาระอีกฉันจะไม่ปล่อยให้มันผ่านไปง่ายๆแต่พี่เฉิงวี่ถ้าหลินหวั่นไปฟ้องคุณย่าถ้าคุณย่าท่านโกรธจะเป็นไปได้ไหมจะไม่ให้คุณกลับไปตระกูลฮั่วจริงๆมันเป็นไปไม่ได้ฉันคือบุตรชายคนเดียวของท่านและฉันได้เตรียมการไว้ตั้งแต่เนิ่นๆงานเลี้ยงที่บ้านในอีกไม่กี่วันทายาทตระกูลฮั่วจะต้องเป็นฉันแน่นอนนี่คือสิ่งที่ตระกูลฮั่วสืบทอดกันมาเข็มกลัดที่เป็นสัญลักษณ์ของคุณนายตระกูลฮั่วในวันงานเลี้ยงที่บ้านฉันจะหย่ากับหลินหวั่นและประกาศต่อหน้าทุกคนว่าคุณเฉินเวยเวยคือผู้หญิงที่ฉันต้องการแต่งงานด้วยจริงๆแต่ทางคุณย่าก็ถ้าเธอกล้าขัดขวางฉันไม่สนใจให้เธอกับหลินหวั่นออกจากตระกูลฮั่วไป นั่นจะต้องเป็นคุณย่าหัวที่เป็นตำนานแน่นอน ฉันต้องคว้าโอกาสนี้ไว้ พบกับแม่สามีในอนาคตคนนี้ สวัสดีครับคุณย่า ฉันคือ มันเป็นไปได้ยังไงที่เป็นคุณ